และใช่จ้ะ ดิฉันไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ไปกดหยุดอัดถ่ายวิดีโอ อร่อยสุดละ เรามานั่ง recap กันดีกว่าว่าในปี 2024 เนี่ยเราทำอะไรกันไปบ้าง เริ่มต้นวันของเรานะจ๊ะก็มาอยู่กันที่นี่เลยจ้ะร้านทำเล็บกันอีกแล้ว รอบนี้เราจะใช้3สีนี้นะ เพราะว่ากำลังจะทำเป็นลายเทศกาลคริสต์มาส เป็นครั้งแรกเลยที่ทำลายคริสต์มาสแล้วก็แบบใช้สีแดงอะไรเงี้ย ปกติแบบคือถ้าจะทำอ่ะจะแบบจะไปทางสีแบบ earth tone หรือสี nude nude อะไรอย่างงี้มากกว่าแบบดูเรียบๆแล้วเราก็ไปทำเล็บมาเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตึ้งตึ้งชอบอันนี้ชอบอันนี้สุด เป็นนุ้งซานต้ากับนุ้งกวางเรนเดียร์น่ารักเดี๋ยวเรามีสถานีถัดไปก่อน เราจะแวะไปซื้อของ เพราะว่าเข้าเมืองแล้วต้องทำหลายอย่างค่ะ ไปจ้า และตอนนี้เราก็มาถึงโลตัสกันแล้วนะจ๊ะ และใช่จ้ะ ดิฉันไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ไปกดหยุดอัดถ่ายวิดีโอ แล้วมันก็หยุดที่ตรงนี้ เรื่องของเรื่องก็คือฉันแวะมาซื้อนมที่โลตัสจ้ะ เพราะว่าอยู่แถวบ้านมันหาซื้อไม่ได้อย่างที่เคยบอกไป เราก็เลยต้องมาซื้อเวลาที่เราเข้าเมือง แล้วก็บ่นแต่เรื่องเดิมๆค่ะ ก็คือหลังๆมานี้ดิฉันกินนมและสิวขึ้น แต่เมื่อต้องแลกกับความอร่อยนั้นแล้ว บางทีดิฉันก็ยอมกินค่ะ เพราะว่ามันนานๆกินที แต่รักษาสิวนั้นยาวนานเหลือเกิน
รอใบเสร็จสักครู่นะคะ
เรียบร้อยค่ะ
รอใบเสร็จสักครู่นะคะ
และนี่นะคะ นอกจากนมที่เราซื้อแล้ว สิ่งที่เราซื้อก็คือแอนตี้แอนซื้อมา2กล่อง เอาไปเผื่อคนที่บ้านด้วย แต่ว่าเราขอจิ้มก่อน ปกติแอนตี้แอนอ่ะ จะชอบกินอยู่แค่แบบไม่กี่อย่าง ชอบกินอย่างเงี้ย cheesy chicken อะไรพวกเนี้ย อร่อยสุดละเอาล่ะ ตอนนี้คือเราก็มาถึงบ้านแล้วนะ เรามานั่ง recap กันดีกว่าว่าในปี 2024 เนี่ย เราทำอะไรกันไปบ้าง แบบฟังเรา recap ตัวเองแล้วก็ลองไป recap ตัวเองกันบ้างได้นะทุกคน เราจะได้รู้ว่าใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง บางอย่างมันอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดไว้แต่เราทำมันสำเร็จได้ก็มี อย่างของเราเนี่ยเริ่มแรกเลย อย่างแรกก็คือการทำ YouTube คือตอนแรกเนี่ย เราอะเคยพูดกับตัวเองไว้ นานมากๆแล้วว่าอยากจะลองทำ YouTube ดูแต่ด้วยความที่ปกติเราอะจะเป็นคนที่อยู่หลังกล้องมากกว่า จะไม่ใช่คนที่แบบเอาหน้าตัวเองมาออกหน้ากล้องอะไรเงี้ยเพราะว่า เป็นคนพูดไม่เก่งแรกๆก็คิดนะว่าหรือจะทำแนว ASMR ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยสภาพที่บ้านอะคือคนมันอาศัยอยู่กันทั้งวันอะไรเงี้ยมันไม่มีทางที่จะหามุมเงียบๆทำ ASMR ได้เลยเพราะว่า ทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะว่าการถ่ายงานทีนึงอะคือไม่ใช่ว่าอุ้ยเราถ่ายแค่10นาที20นาทีได้บางทีแบบมันเป็นชั่วโมงอะแล้วใน1ชั่วโมงนั้นอะ มันไม่มีทางเงียบได้ตลอดชั่วโมงอะ อย่างบ้านเราก็คือแบบรถวิ่งผ่านบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเสียงมันก็ดังแล้วก็มัวแต่ลังเลว่า วิฉันจะทำคอนเทนต์อะไรดี เพราะว่ามันตัดสินใจไม่ได้คือส่วนตัวเราอะเรารู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิปาถะมันเหมือนเราแค่อยากหาทำอันนู้นอันนี้เล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แบบเรามีความสุขกับอะไรเราก็ทำ มันจะต่างจากหลายๆช่องที่เฮ้ยเขาอาจจะโฟกัสไปเลยว่าฉันทำอาหารนะฉันเป็นสายเล่าเรื่องนะเล่าประวัติศาสตร์นะอะไรแบบเนี้ยด้วยเหตุผลแบบเนี้ยมันเลยทำให้ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่า แล้วสรุปฉันจะเริ่มทำ YouTube เมื่อไหร่ล่ะ ช่วงปลายปีนี้ที่ได้เริ่มมาทำ YouTube แบบจริงจังก็เลย ทำไปเลยโดยที่ยังไม่ต้อง ไปแคร์มากว่าเราจะต้องยึดคอนเทนต์ไหนคอนเทนต์หนึ่งเป็นหลัก ถือซะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราแบบแค่อยากมาแชร์ให้ทุกคนดูร่วมกันแล้วอย่างน้อยก็คือทำให้เราได้ลงมือทำจริงๆ อย่างน้อยก็คือเราตั้งเป้าไว้เลยว่าฉันสามารถลงคลิปได้1อาทิตย์ต่อ1คลิป ไม่สิต้องพูดว่า1คลิปต่อ1อาทิตย์ แล้วเราก็ลงตามไทม์ไลน์ที่เราวางไว้ได้แต่จะมีอาทิตย์ก่อนนู้นที่หายไปอาทิตย์นึง แต่ไม่ได้ตั้งใจจะหายไปนะทุกคนถ่ายแล้วอะไรแล้วแต่ดิฉันทำ footage หาย คือแบบ จะถ่ายใหม่ก็แบบงานยากไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหายไปอาทิตย์หนึ่งแต่ใดๆก็คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในการ ลงคลิปใน YouTube อย่างน้อยอาทิตย์ละคลิป เป้าหมายต่อมาก็คือการได้ขาย planner นั่นเองคือเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้ planner ใช่ไหมเราก็เลยอยากลองทำมาขายดูบ้างเผื่อจะมีคนสนใจหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เผื่อมันจะเป็นรายได้เสริมให้เราได้ด้วยซึ่งปีนี้ก็คือสามารถประสบความสำเร็จในการที่ ทำ planner ออกมาแบบเป็นรูปเล่นและวางขายถึงแม้เราอาจจะยังขายได้ไม่เยอะเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบมีตัวตนในโลกโซเชียลหรือเป็นที่รู้จักกันเนาะเราก็แบบ ไม่ได้ยิง ad ไม่ได้แบบอะไรด้วย
ส่วนหนึ่งที่ยิง ad ไม่ได้ก็เพราะว่า Facebook มันปิดกั้นฉันจ้ะ
ฉันก็เลย เป็นแบบ ช่องทางธรรมชาติไปเลยภาวนาให้มีคนเห็นตามแท็กตามอะไรที่ฉันลงคอนเทนต์ไปแล้วอย่างน้อยมันก็ยังมีคนมาซื้อแก คือฉันรู้สึกดีใจมากตอนที่มีลูกค้าคนแรกเข้ามาคือมันแบบแค่คนเดียวมันก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วอะถึงแม้มันจะยังขายได้ไม่เยอะนะแต่อย่างน้อยมันขายออกเราก็รู้สึกดีใจละอันนี้ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้น
ถ้าใครที่สนใจ planner เนี่ยตอนนี้ก็ยังสามารถใช้โปรได้อยู่นะมีถึง 31 ธันวาคมนี้เลยรีบไปซื้อก่อนหมดโปรจ้า
ลำดับถัดไปก็คือเราสามารถอ่านหนังสือได้จบ ไปทั้งหมด3เล่มภายในปีนี้3เล่มในที่นี้คือหมายถึงหนังสือที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นเล่มๆแบบจับต้องได้อย่างเงี้ย3เล่มนะ แต่ส่วนมากคือมันก็จะเป็นนิยายนั่นแหละ แล้วก็แบบถ้าเป็นเล่มๆอย่างเงี้ยส่วนมากจะซื้อแบบ แนวสืบสวนสอบสวน เพราะว่าเราอะชอบอ่านแนวนี้ อ่านแบบเนี้ยจบไปได้3เล่มก็ถือว่าแบบ โอเคนะแบบ กับการที่ห่างหายจากการจับหนังสืออย่างนี้ไปนานมากอันนี้จะไม่รวมกับแบบพวกอีบุ๊กหรืออะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นอีบุ๊กอะ คือ ซื้อทุกเดือน แบบอย่างน้อยต้องเติมเข้าเมปอะไรอย่างเงี้ยตลอดนักอ่านทุกท่านได้เงินจากฉันไปอย่างมหาศาล อันนี้ก็หมดแล้วนะสำหรับปีนี้ และที่สำคัญเรามีเป้าหมายหนึ่งสำหรับปีหน้าแล้วเรียบร้อยนั่นก็คือ การที่เราจะต้องไปดูโคนัน The Movie อีกแล้วนะจ๊ะคือ movie หน้าที่มันกำลังจะมาแกคือมันน่าดูมากๆอะคือ เรื่องมันแบบ ตัวหลักมันเป็นลุงโมริที่ห่างหายจากการเป็นตัวหลักไปนานมาก ถ้าจำไม่ผิด movie ที่ มันมีอยู่ movie เดียวมั้งที่ลุงโมริเป็นตัวเอกอะตอนที่แบบรันสงสัยว่าทำไมพ่อถึงยิงแม่ตัวเองอะตั้งแต่แบบ movie ต้นๆเลย 2-3 เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนั้นเลยอะแบบยังเป็นลายเส้นเก่าๆอยู่เลยแล้วรอบนี้นางจะกลับมาทวงคืนจอของนางและที่สำคัญคือมันเกี่ยวข้องกับกรมตำรวจอะคือแบบ มันต้องแอคชั่นมันแน่ๆอะเพราะว่าแบบ คือคาดหวังไว้เยอะมากเว้ยเพราะว่าอย่างโคนัน The Movie ของปีเนี้ยที่เป็นของคาซึฮะกับเฮจิใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย movie ปีนี้เขาแบบทำมาเกินคาดมากแบบ พลิกโผจากการที่เคยทำที่ผ่านมาไปหมดเลยคือแบบ มันกลมกล่อมที่สุดอะของปีเนี้ย แล้วปีหน้าเราจะไม่คาดหวังได้ยังไงถูกไหมและนี่ก็คือทั้งหมดที่เรามา recap ให้ทุกคนฟังนะคะส่วนของใคร recap ตัวเองเป็นยังไงกันบ้างก็แชร์กันได้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ